คุณยังอยู่กับเสรีดราม่านะครับอ่าเข้าเรื่องเลยดีกว่าไม่รอช้า เรื่องแรกครับอาจารย์เป็นเรื่องของลูกสาวตำรวจ วอนหยุดล้อพ่อกางเกงขาด เขาบอกว่าเป็นประเด็นร้อนไปเลย ชวนให้เกิดว่าคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย หลังจากหลาย ๆ เว็บเพจใน Facebook อาจารย์ก็มีการโพสต์ภาพตำรวจนายหนึ่งนะครับกางเกงขาด จนเห็นกางเกงในเลยคุณผู้ชม แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ไปแซวเล่นเป็นเรื่องตลกว่าช่วยปะให้แกหน่อย หรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ระหว่างทำงานลายลูกไม้สีเขียวนะหรือดาบคือทั้งหมดแซวเป็นเรื่องตลก ก็ปรากฏว่า ลูกสาวเจ้าของลูกสาวตำรวจเขาก็ได้โพสต์ระบุอย่างนี้พ่อของตนเองเนี่ยเป็นคนดีครับอาจารย์ เงินเดือนเดือนแรกของชีวิตตำรวจก็มาดูแลรักษาตนที่ป่วยมาแต่เด็ก ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี หลังจากภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไปพ่อและครอบครัวของตนเองเครียดมาก ขนาดตนซึ่งเป็นลูกยังนั่งร้องไห้เสียใจ ไม่ต้องพูดพูดถึงคุณพ่อว่าเขาจะเสียใจแค่ไหน ซึ่งหญิงสาวอยากให้คนแชร์ภาพดังกล่าวเนี่ยรับรู้ถึงความรู้สึกนี้อ่าแล้วก็บางทีโซเชียลก็ทำร้ายคนหลายคนมาแล้ว แล้วนี่เป็นพ่อของเธอเป็นพ่อของเราเองเราก็รู้สึกเจ็บปวด คือเรื่องนี้มันสะท้อนอะไรครับว่ารสนิยมการใช้ Facebook ของคนไทยเนี่ย
เอางี้
มัน มันเล่นเรื่องแบบ hate speech กันเยอะ
มันมีศัพท์อยู่คำหนึ่ง
อ่าครับอาจารย์เชิญครับ
cyber bully
อ่า
การรังแกบนพื้นที่ไซเบอร์
ครับ
นะฮะ คือพี่เคยพูดหลายครั้งแล้วนะ
ครับ
ว่าเวลาที่เราจะโพสอะไรเนี่ย ขอให้คิดถึงสามประเด็น
อ่าประเด็นที่หนึ่งครับอาจารย์ครับ
rewarding
อ่า
เป็นประโยชน์อะไรหรือไม่ entertaining
สนุกหรือ
สนุกหรือไม่
อ่า
นะคะอันที่สามก็คือ appealing กินใจหรือไม่
เนาะแล้วบางทีมันก็ต้องสักอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่าอย่างเช่นซึ้งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าต้องไม่ไปละเมิดสิทธิ์ใครต้องไม่ทำลายศักดิ์ศรีของใครต้องไม่ทำให้ใครที่โดนพูดโดนว่าในที่นี้แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะมีคอตั้งบ่าเดินอย่างสง่าในสังคมอีกต่อไปข้อนี้พึงต้องระวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับตำรวจท่านอยากจะใส่กางเกงในอะไรเนี่ยท่านก็ไม่ได้ตั้งใจให้คนเห็น
ใช่มันเป็นอุบัติเหตุเนาะมันถึงได้แตกขึ้นมาขนาดนั้น
ถูกไหม อ่า เสร็จแล้วมันเกิดอุบัติเหตุเป็นแบบนั้นถามว่าถ้าเกิดเขาชอบอะไรแบบนี้
ครับ
นะหรือก็จะใส่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องเอาเข้ามาเยาะเย้ยถากถาง
ครับ แล้วดันไปแอบถ่ายเขาเพราะพอเป็นอุบัติเหตุไปถ่ายเขาแล้วก็มาโพสต์แล้วก็มาล้อเล่นอย่างที่อาจารย์บอกมันก็แบบ
อืม
ทำให้เขาเสียหายเหมือนกันนะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าจะว่าไป
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างที่ผู้ชายแท้ๆทำสมัยนี้
ครับ
กระเทยทำไม่ได้นะ
<laughs> เช่นเช่นอะไรครับ
อ้าวอย่างเช่นใส่ที่คาดผมเนี่ย สมัยก่อนนี่กระเทยทำใส่ที่คาดผมนี่
เนาะเนาะ
โดนว่าเป็นกระเทยแต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายกี่คนที่ใส่ที่คาดผม
โอ้ใส่กันดีพวกริมสนามบอลเนี่ยเตะบอลเสร็จคาดผมเดินกัน
อ่าใช่ไหม
ดีใช่
เจาะหูเงี้ย
โอ้เจาะ
สมัยก่อนก็มีแต่กระเทยเจาะหู
เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เจาะกันเยอะแยะ
เดี๋ยวนี้ผู้ชายแท้ๆเนี่ย
มันเป็นเรื่องรสนิยมเนอะว่ากันไม่ได้อ่าจริงๆ
ก็นั่นไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติกางเกงอย่างนั้นเขาชอบใส่เพราะเขาสบายของเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คนอื่นจะต้องเอามาพูดจาล้อเลียนเหรอ
ส่วนตัวบางทีคุณจ่าแกอาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องสีเรื่องลายด้วยแต่เนื้อผ้ามันบังเอิญแกใส่สบายทำงานทั้งวันต้องไปดูแลประชาชนออกไปกลางดงกลางแดดแกรู้สึกสบายเผอิญไปซื้อไม่มีสีดำขึ้นมามีสีเขียวแกก็คงคิดว่าใส่ข้างในไม่มีใครเห็นหรอก
ใส่สบาย ใช่เพราะกางเกงในผู้หญิงเนี่ยเนื้อมันบางกว่ากางเกงผู้ชายผู้ชายนะ
อ่าฮะ นั่น
มันใส่สบายกว่า
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใครคนใดคนหนึ่งเขาจะมีรสนิยมอะไรอันใดหนึ่งและโดยเฉพาะยิ่งอันนี้เป็นรสนิยมส่วนตัวภายในด้วย
เนอะเขาไม่ได้เอามาเดิน
เออแล้วมันเกิดเป็นอุบัติเหตุเนี่ยคุณจะเอาเข้ามาล้อเลียนทำไม
ข้างนอก ครับ
เหตุนี้แหละ พี่ถึงเห็นด้วยกับพรบคอมพิวเตอร์
นี่ไงกำลังจะพูดว่ามันมีพอพอพอพูดเรื่องนี้เสร็จว่าจะชวนอาจารย์พูดเรื่องว่าตอนนี้เขาประท้วงกันเละเทะเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่นี่
ก่อนจะไปถึงเนื้อหาพรบคอมพิวเตอร์นะพี่จะบอกเลยนะ
ครับ เอาเรื่องนี้ก่อน ครับเชิญครับ
ว่า คนที่กลัวกฎหมายเนี่ย
ครับ
คือคนที่ มีความรู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสทำผิด
อ่า
อย่างเช่นสมมติว่า
ครับ
ถ้าหากว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะบอกว่าคอร์รัปชันประหารชีวิต
อ่ะ
นะคะพี่จะไม่กลัวอะไรเลย
เพราะฉันจะไม่มีวันคอร์รัปชัน
เพราะฉันจะไม่คอร์รัปชัน
ฉันก็จะไม่โดนประหารชีวิต
ใช่
อ่าฮะ
หรือถ้าบอกว่าซื้อเสียงในการเลือกตั้งจะโดนประหารชีวิตพี่ก็จะไม่กลัวต่อให้บอกบั่นหัวเจ็ดชั่วโคตรพี่ก็ไม่กลัว
เพราะเราจะไม่มีวันทำ
ใช่นั้นถ้าเกิดเขาบอกว่าอย่าโกหก
อ่า
อย่า บินประมาท
อ่า
นะฮะ อย่าทำลายความมั่นคงนะคะอย่าบิดเบือน อย่าลามกหยาบคาย เขียนไปเลยค่ะกฎหมายฉบับนี้
ซึ่งแปลว่าอาจารย์จะบอกว่าถ้าคนดีๆอ่านไอ้กฎหมายฉบับนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมีแต่คนที่กลัวว่าจะ
ถามว่าหนึ่งพี่จะใช้ไหมไอ้คำหยาบพี่ไม่ใช้
ครับ ครับ
สองเรื่องไม่จริงเนี่ยพี่จะโพสต์ไหมเพราะทุกวันนี้ขณะที่เขาโพสต์กันพี่บอกเช็คหรือยังเช็คหรือยัง นะหรือถ้าพี่รู้เรื่องจริงมาพี่จะคิดบิดเบือนไหมในการจะพูดไม่ตรงกับความเป็นจริงนะ
ครับ อ่า ครับ
และอันนี้พูดไปทำลายความมั่นคงอายกตัวอย่างนะคะ
ครับอาจารย์ครับ
ตอนที่มีนักศาสนาคนหนึ่ง
อ่าฮะ
มาด่ากระเทยว่าต่ำกว่าเดรัจฉาน
อ่าอ่าจำได้
ก็มีคนมายุพี่บอกว่าให้เอามาพูดเอามาคุย พี่บอกไม่ได้ เดี๋ยวจะกลายเป็นสงครามศาสนา พี่ก็ไม่ทำพี่ก็ไม่โพสต์เห็นไหมเพราะเราคิดว่ามันจะเป็นการทำลายความมั่นคงเดี๋ยวยุยงให้คนแตกแยก
อ่า
เมื่อเราคิดได้อย่างนี้เราจะกลัวอะไรพี่ไม่กลัวจริงๆนะ
ดังนั้นไม่น่ากลัวสำหรับ
ถ้าเขาจะเรียกร้องเนี่ย
ครับ
ให้เขาเรียกอย่าไปเรียกร้องว่าให้หยุดยุติพรบนี้ให้เรียกร้องว่าให้เขียนพรบนี้ให้ละเอียดเพื่อป้องกันการตีความกลั่นแกล้ง
ครับ อ่าอ่ะนี่คือความคิดของอาจารย์เรามาดูดีกว่าว่าชาวเน็ตเขารู้สึกว่าพรบเนี้ยมันจะทำอะไรกับเขาบ้างเช่นอันที่หนึ่งนะครับโพสต์อะไรเท็จส่งผลเนี่ยอ่ะโพสต์อะไรเท็จที่ส่งผลต่อสาธารณะต่อโครงสร้างพื้นฐานนับเป็นความผิดซึ่งกว้างมากแล้วแต่จะตีความฟ้องร้องกันมั่วหน้าดูอย่างที่อาจารย์บอกเลยอันนี้ต้องลงรายละเอียดถูกไหมอาจารย์เอาข้อหนึ่งก่อน
นี่คำว่าเท็จคำเดียวนี้พี่เหม็นจะกว้างตรงไหนเลย
ใช่ไหม
เท็จคือเท็จจริงคือจริง อย่างเช่นดาราคนหนึ่งตายอย่างเงี้ย
เราก็จะบอกเขาตาย
เออหรือถ้าเขาไม่ตายแต่คุณมาโพสต์ว่าเขาตาย
อันนี้เท็จ
เออ
อ่ะอาจารย์เห็นด้วยอ่ะข้อสอง
ซิลเวสเตอร์เนี่ยตายไปหลายหนแล้วนะ
ใช่ใช่
ฉัตรชัยก็เคยลดความตายนะ
ใช่ อ่ะอย่างเงี้ยผิดอย่าง
อย่างเงี้ยเท็จ ถ้าคุณไม่คิดจะเขียนอย่างนี้เนี่ยคุณกลัวอะไร
อ่ะงั้นข้อหนึ่งตกไปมาข้อสองให้ทำลายข้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดหนึ่งเขาคงบอกว่าที่เอ่ออะไรนะ
อ่ะเชิญครับอาจารย์ครับ โพสอะไรเท็จส่งผล
มี มีผลต่อสาธารณะต่อโครงสร้างพื้นฐาน
อ่าฮะ
เขาอาจจะบอกว่าตีความตรงนี้ยากอ่ะงั้นไปขยายความตรงนี้ซะ
ช้าหน่อยนึงไอ้คำว่าเท็จของอาจารย์อาจารย์บอกว่าไม่ยากเลยชัดเจนแต่ไอ้ที่ส่งผลต่อสาธารณะโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยตีความให้หน่อยเอาให้กว้างขึ้น
อ่าโอเค เท็จมันชัดเลย ตีความให้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเจอกันมั่วอ่ะ
อ่ะข้ามไปต่อไปข้อสองเขาบอกว่าให้ทำลายข้อมูลเท็จได้ฟังเหมือนดีแต่เรื่องโกหกจะถูกทำลายหายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นอ้าว
ก็ดีไม่ใช่เหรอ
ก็ดีไม่ใช่ <laughs> จริงสองคนอ่ะเสร็จ อืม อันนี้อย่างที่อาจารย์บอกเลย ถ้ามันเป็นเรื่องโกหกมันหายไปมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรือ
ก็เราดีลีทอ่ะ
ถูกไหมฮะ
เราจะไว้ทำไมอ่ะ เราบล็อกอ่ะ
อ่า ถูกต้องอ่ะงั้น
ถ้าพี่เจอข้อความเป็นเท็จหรือข้อความพี่ก็ถ้าเกิดพี่บล็อกนะ
เนอะบางทีมันอ่ะอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างดาราที่เราชื่นชอบชื่นชมหลายคนอ่ะอยู่ๆก็ส่งข้อความมาเขาตายอย่างเงี้ย
เออ
ก็ต้องลบมาเพราะมันไปอยู่
เราก็ลบ
ถูก
อ่าเราไม่แชร์ด้วยอ่ะ
อ่ะงั้น งั้นนี่ไม่น่ากลัวต่อไปข้อสามเขาบอกให้ผู้ให้บริการให้ความร่วมมือกับผู้โพสต์นับเป็นความผิดเช่นเดียวกับผู้โพสต์และถ้ามีคนแจ้งว่าผิดให้ลบในสามวันเออคืออารมณ์เหมือนกับว่า
อันนี้เขาต้องการให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยช่วยดูแลด้วย
ชายดูแล อันนี้ว่ายังไงอาจารย์
ก็ดี
เนาะเพราะเซิร์ฟเวอร์ต้องเห็นก่อน
คือเซิร์ฟเวอร์ต้องเห็นว่ามีคนเอาข้อความเท็จมาโพสต์ใน พื้นที่ของตัวเองลบเลยค่ะ
เนาะ
อย่าเปิดโอกาสให้กดไลค์กดแชร์
อันนี้อันนี้อย่างที่บอกอาจารย์บอกว่ามันก็เป็นข้อดีที่จะทำให้เรื่องไม่ดีมันถูกดูแลแบบมีคนมาดูแลอย่างจริงจังไปด้วยอ่ะต่อไปข้อสี่เขาบอกอันนี้พีคตั้งกรรมการห้าคนที่มีอำนาจส่งสารขอบล็อกเว็บได้
อือฮึ
แค่ข้อหาขัดต่อศีลธรรมอันดี
ก็ในที่สุดเรื่องมันถึงศาล เขาไม่ได้เอาอรหันต์มาตัดสินคุณ
เนาะ
อย่างกรณีเซ็นเซอร์หนังนี่อรหันต์นั้นเขาตัดเลยนะ
นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเซ็นเซอร์หนังเนี่ยมันจะมีแค่คณะกรรมการไม่ใช่ศาล
อ่า ตัดเลยค่ะ
อันนี้ถ้าเขาไม่ชอบ
แต่อันนี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้เขาส่งศาล
เนาะมันมีคำว่าส่งสาร
แล้วคุณก็มีโอกาสไปชี้แจงในศาล
ชี้แจงว่าเราทำอย่างนี้หรือไม่เออ
เออ
อันนี้ทำได้อ่ะข้อห้าเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ยึดคอมได้ง่ายขึ้นเช่นผิดอาญา ก็มายึดคอมเราได้เลย
เรื่องของกลางอะ
เนาะ
ของกลาง
เหมือนคนที่รวบรวมอันเนี้ยชาวเน็ตเนี่ยไม่เข้าใจกฎหมายเนาะเพราะจริงมันยึดได้อยู่แล้ว
ไม่ไม่รู้ไม่หรอกพี่ว่าเขามีโอกาสจะทำสิ่งที่ผ่านมาข้างต้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เนาะอ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายให้อาจารย์พูดทีเดียวมีเรื่องการแบ่งแยกอำนาจซึ่งยังไม่ชัดเจนเขาบอกจะประกาศตามมาทีหลังซึ่งทำให้เราไม่รู้เลยว่าไอ้ที่จะประกาศมาตามทีหลังนี่จะเป็นอย่างไร
อ่าโอเคอันนี้พี่เห็นด้วยกับเขา
ควรจะชัดเจน อ่ะ
คือพี่ขอร้องอย่าต่อต้านพรบนี้พรบนี้มีความจำเป็นเพราะมีกลุ่มที่กล่าวหาว่าร้ายผู้คนเยอะแยะรายการของเรานี้ก็เอามาไม่รู้กี่อันแล้วนะที่มันทำร้ายคนอื่นเนี่ยนะครับแต่ถ้าต้องการความชัดเจนพี่ต้องบอกว่าระหว่างต่อต้านพรบนี้กับขอความชัดเจนเพิ่มเติมพรบนี้เอาอันที่สองดีไหม
ครับ ครับ เนาะ คืออย่างนี้ตรรกะมันง่ายเนี่ย ถึงบอกหลายทีว่าเอาเรื่องนี้มาพูดกันพูดกันหลายๆคนฟังหลายๆเหตุผลอย่าคิดแต่จะพิมพ์อย่างเดียวตรรกะอย่างนี้เลือกอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆ
คือพี่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยพรบนี้ดีแล้วไม่ใช่
ครับ
คือพี่กำลังขอร้องว่าอย่าต่อต้านพรบนี้
อ่าฮะ
แต่พรบนี้มีจุดอ่อนตรงไหนขาดรายละเอียดตรงไหนกำกวมตรงไหนขอเขาตรงนั้น
ไปลงให้ละเอียด เออจริงๆอาจารย์แต่มีอีกเรื่องนึงเขาบอกอย่างนี้ว่าพอมันไปเป็นเรื่องแบบ gateway gateway เดียวเนี่ย
ไม่มีเลยค่ะ
อ่า
ไม่มี
เห็นไหม
Single Gateway ไม่มีในกฎหมายฉบับนี้เลยครับมันเป็นคนละพรบกันแล้วพรบนั้นเขายกเลิกไปแล้วเขายังไม่ได้
อ่าดังนั้นอย่าพูดเรื่องนี้อีกเพราะ
อย่าพูด
มันมีการนำมาพูดเรื่องนี้ว่าเนี่ยพอเหลือ gateway เดียวเดี๋ยวปกติเด็ดมีหลาย gateway ยังช้าเลย
ไม่ใช่เลยครับพรบเกตเวย์ไม่อยู่ในกฎหมายฉบับนี้และอันนั้นเขาก็ยังหยุดอยู่เขายังไม่ได้ดำเนินอะไรต่อเพราะเสียงค้านมันเยอะ
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคนค้านเยอะรวมทั้งผู้ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ด้วยเขาก็ไม่เห็นด้วยพอไม่เห็นด้วยรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ดึงดัน
<laughs> เขาก็เลิกไปแล้ว
มันก็เงียบหายไปเออใช่คนละเรื่องกัน
เลิกไปแล้วอันนั้นคนละเรื่องกัน อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกพวกเว็บไซต์ราชการเนี่ยพอราชการมาดูแลเรื่องนี้อาจารย์เว็บไซต์ราชการเองโดนแฮ็กบ่อยที่สุดเลยเขาก็เลยกลัวว่าของเราเนี่ยจะไปอยู่ระดับเดียวกับราชการหรือฉันก็โดนแฮ็กเท่าพวกเธอหรอกอันนี้ว่ายังไงดีอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแฮกเกอร์เนี่ยนะคะ
ครับ อือ
ถ้าเขาจะทำพี่ว่าเขาทำได้หมด
ใช่
เพียงแต่ว่าเขาจ้องอยากจะแฮกใครต่างหาก
อ่า
ที่เขาแฮกหน่วยงานราชการเพราะหน่วยงานราชการมีเรื่องลับเยอะ
อ่า
เขาก็เลยอยากแฮก และอย่างคุณเนี่ย
จะไปแฮ็กอะไร
จะนอนคุณก็เล่าเขาฟังคุณปวดคุณเมื่อยคุณก็เล่าเขาฟัง
<laughs> ไปกินอะไรก็เช็คอิน
คุณกินเช้ากินเย็นกินกลางวันคุณก็เล่าเขาฟังเขาจะแฮกคุณทำไม
ไม่รู้จะเช็คเนาะ
จะมีอะไรให้อยากแฮก
อ่ะ งั้นสรุปงี้พอฟังจากอาจารย์พูด บวกกับอ่านจากพี่ๆในโลกโซเชียลสิ่งที่มันมีปัญหาตอนนี้คือความชัดเจน
ใช่
ฝากฝากรัฐบาลที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่อธิบายให้มันชัดเจน
เนี่ยเราขอยืนตรงกลางนะก็สำหรับเพื่อรัฐบาลเราก็บอกอย่าต่อต้านเลยแต่เพื่อประชาชนที่เขาต่อต้านก็บอกว่า
ใช่ อ่า
เออขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหม
อ่า
อย่าไปถึงขนาดที่ไปต่อต้านพรบฉบับนี้แต่เรียกร้องให้มีการแก้ไขพรบฉบับนี้ให้มีความชัดเจนให้ให้ขจัดความกำกวม
อ่า
ป้องกันการตีความแบบชนิดที่อาจจะเกิดการกลั่นแกล้งกันได้เอาอย่างนี้ดีไหม
เนาะแค่นี้ทั้งคู่ก็จะเจอแล้วเราก็จะได้พรบดีๆที่มาดูแลเราในอนาคตด้วย
ใช่แต่ถ้าจะบอกไม่มีพรบนี้คงไม่ได้เพราะทุกวันนี้เนี่ยรายการเราเนี่ยเอามากี่อันกี่ชิ้นแล้วที่ทำให้คนเสียหายนะทำลายความมั่นคงทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอย่างเช่นคนเขาอ้วนก็เอาเข้ามาโพสต์ด่า
เนาะ อืม
มันควรไหม
มันเป็นความถ้าเขาไม่ได้ทุกข์เธอก็ไม่มีสิทธิ์ไปวุ่นวายวุ่นวายอะไรกับเขา
เออ
ถูกไหมอาจารย์
คือ แล้วก็อย่างเช่นไปขอถ่ายกับอ้ำแล้วเอาอ้ำมาเขียนว่าหัวล้านอย่างเงี้ยควรเหรอ
เออ ก็ไม่ถูก
เออนี่ไงพรบมันจำเป็นเพราะมีคนเหล่านี้อยู่
มันจะดูแลเรื่องแบบนี้แหละอ่ะงั้นก็ช่วยกันส่งเสริมแค่บอกเขาว่าขอความชัดเจนหน่อยบอกเราให้อย่าคลุมเครืออย่ากำกวม
อ่าฮะ หรืออย่างบางทีเนี่ยด่ารัฐบาล อย่างเป็นเท็จ
อ่า
สร้างวาทกรรมเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดกัน
อ่า
นะคะ ว่าเขาฟ้อง โฆษกศิษยานุศิษย์แต่บอกว่ามารังแกประชาชน
คนละเรื่องกัน
นี่มันวาทกรรมชัดๆแล้วมันปลุกปั่นประชาชนใช่ไหม
คนละเรื่องกันถูกต้อง ใช่คนก็รู้สึกว่าอ้าวนี่มารังแกกันเหรอไปกันคนละเรื่อง
อ่านี่ไงนี่มันก็เท่ากับยุยงปลุกปั่นแล้วอย่างนี้เป็นต้น
อ่ะ งั้นปล่อยให้เขาทำต่อไปนะครับคุณผู้ชมติดขัดอะไรก็ชี้แจงถามเขาให้เขาทำให้ชัดเจนมันจะได้มีคนมาดูแลเอาไปเรื่องต่อไปดีกว่าอาจารย์จำได้มาสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันเอ่อท่านประธานที่ตบหน้า
อืม อือ
ตบหน้าจำได้มา
อ่า
เดี๋ยวก็จะเอาเรื่องนี้มาคุยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะมาคุยกันสักครู่เดียวครับ